พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าคนมาวานูอาตูทุกคน เป้าหมายจริงๆ คืออยากจะมาที่เกาะทันนากัน
ครับ
เป็นเกาะใหญ่ที่มีภูเขาไฟที่ยัง active อยู่
อืม
ที่ยัง active อยู่ก็คือชื่อ Mount Yasur
ครับ
เป็นเหมือน bucket list ของนักเดินทางทุกคนที่รักการ trekking รักการผจญภัย พูดอย่างนี้ดีกว่า บินจากพอร์ทวิล่ามาที่ทันนาเนี่ย ประมาณ สี่สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเครื่องจะออกแล้ว
ครับ
ปึ้ง พี่ได้รับเมลอันหนึ่งมาเลยจ้าเมลเขียนว่า flight ของท่านขากลับ หมายถึงวันสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เออ ขากลับเปลี่ยนเป็นเวลาเท่านี้จากเป็นเวลาเท่านี้ ธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้เสมอคือ สายการบินที่วานูอาตูเนี่ยเขามักจะเปลี่ยนเวลาการเดินทาง
ครับ
เสมอ
เสมอเลยด้วย
เสมอใช้คำว่าเสมอ เช่น เพราะว่าพี่ไปคุยปัญหานี้กับพวกนักเดินทางด้วยกันคือนักเดินทางอยู่ที่ด้วยกันมันจะแชร์ข้อมูล
ครับ
มีคนนึงบอกว่าโอ้ของฉันวันหนึ่งเปลี่ยนสามรอบ <laughs> วันหนึ่งคุณจะได้รับอีเมลส่งมาว่าเที่ยวบินของคุณเปลี่ยนจาก สิบโมงเป็น สิบเอ็ด เดี๋ยวมาอีกแล้ว สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็น สิบสามสิบสาม
ครับ
เปลี่ยนเป็น สิบสี่ แต่เมลที่พี่ได้รับเนี่ยเปลี่ยนจากเท่านี้เป็นเท่านี้บรรลัยแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ต้องบินต่อ
บินกลับ
ไปฟิจิ
ครับ
นั่นหมายถึงว่ามีไม่มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการเปลี่ยนเครื่อง
ครับ
ไม่ทันแน่ เออ
ฮะ
พี่ก็เลยแบบ โอ้โห เครื่องก็จะออก เราก็ร้อนรนเราก็ไป fight อยู่หน้าเคาน์เตอร์ หน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์ ไม่น่าเชื่อ ระหว่างแก้ปัญหากำลังสู้อยู่กับพนักงาน ได้ยินเสียงคนไทยคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อืมพี่โจไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> น้องพี่โจร้านอาหารผัดไทย
เปล่า น้องตั๊บชัดชัยจารุเสถียร
ครับ
มันต้องคนแบบเดียวกันหรือเปล่าถึงจะมาเจอกันที่นี่อ่ะ
เออ
เออ ตั๊บก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่ ตั๊บได้ยินบอกว่าได้ยินเสียงคนไทยกำลังแบบอะไรอย่างเงี้ย
ชงช้างมาก
เออ
<laughs> กำลังวีด
หันไปปุ๊บพี่ก็หันไปกำลังบู๊อยู่หันไปอ้าวตั๊บแบบผมก็เจอปัญหาเดียวกับพี่การเลยครับกำลังจะมาบู๊เหมือนกันแต่ว่าก็เลยสู้ร่วมด้วยช่วยกันในการบู๊ส่งอีเมลสารพัดหาสายการบินว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นคุณจะจัดการช่วยเรายังไงในการที่ให้
เออ อืม
flight เนี่ยเรามีเวลาที่จะต่อเครื่องเพราะเราต้องต่อเครื่องไปฟิจิอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหก็เรียกว่ามันต้องชั่งใจสายการบินแนะนำว่าให้เราอะ cancel flight ไปเลยไม่ต้องไปแล้วเราบอกเรามาวานูอาตูเพื่อการนี้คุณจะบอกให้เรา
ไม่ต้องบินไป อืม ไม่ไปได้ยังไง
ไม่ไปได้ยังไง พี่ก็จับมือกับตั๊บแล้วพูดว่าเราไปแก้ปัญหากันข้างหน้าตั๊บ
อืม
เราเช่าเหมาลำกลับมาเลยเอ
โอเค
อ พอมาถึงทันนาทันนาเนี้ยสนามบินเป็นอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ากระเป๋ามาปุ๊บวางออกออกไปเลย
<laughs> ไม่มีสายพาน
no ไม่มีไม่มี
<laughs> ครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้หยิบกระเป๋า
แทบจะไม่ได้เรียกว่าสนามบินด้วยนะ
ครับ
เหมือนคอกๆอะไรอย่างเงี้ย
ลานจอดลานจอดเครื่องบิน
อ่าไก่ก็เดินทางมาอย่างนี้จ้าเห็นนะเห็นนะ
ครับก็ขึ้นเครื่องมากับเราเหมือนกัน
ขึ้นเครื่องมากับเราห่อมาอย่างเงี้ยอ่าผู้โดยสารเหมือนกันเป็นผู้โดยสารก็มาอย่างเงี้ยลงจากเครื่องปุ๊บเอามากล่องมาวางอ่าเจ้าของมาเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
คือที่นี่ยังดิบๆมากจากสนามบิน ความที่อยากจะอยู่ใกล้กับตีนภูเขาไฟเลย
ครับ
อยากจะอยู่ในตีนภูเขาไฟยา Mount Yasur เลย
ครับ
เราไปนอนใกล้เลยดังนั้นเนี่ยวันแรกเราต้องเดินทางไกลกว่าชาวบ้านเขาเออมันประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
นั่งรถกระเด้งกระเทือนกระเด้งกระเทือนไปตลอดผ่านตลาดเห็นสีสันตลาดผ่านร้านคงร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แวะเพราะว่าเข้าไปข้างในมันจะไม่มีอะไรแล้วเขาก็จะคนที่มารับเนี่ยที่รีสอร์ทก็บอกอ่ะเธอดูก่อนเธออยากได้อะไรยังไงอะไรอย่างงี้ พอไปถึงที่พักมันเป็นป่าหมดแล้วไงป่าคือป่าจริงๆเราพักในป่าซึ่งแบบบ้านเขาจะเป็นเป็นบ้านต้นไม้ แล้วกระท่อมก็ธรรมดามากคือเปิดประตูเข้าไปคือนอน
ครับ
ใช้ห้องน้ำรวม แล้วหลังจากนี้นอนทั้งคืนเสียงตุ่ม ตุ่ม ตลอดทั้งคืนเพราะว่าภูเขาไฟยาซูยัง active อยู่มันจะมีลาวาพวยพุ่งเห็นควันตลอดทั้งคืนยิ่งเป็นกลางคืนนะจะเห็นควันสีแดงพวยพุ่งขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องไปนอนบนบ้านต้นไม้ไหมครับเผื่อมันมีอะไรไหลเยิ้ม
no no อ๋ออ๋อถ้าคนอยู่บนบ้านต้นไม้มันจะเห็นวิวดีกว่าไงเออใช่แต่ก็ไม่เป็นไรก็ข้างล่างก็ก็เห็นเห็นเหมือนกันว่าไฟมัน
ไหลออกมาแล้ว อ๋อโอเค ครับ แล้วถ้ามันตูมออกมาเลยทีเดียวทำไงพี่
ครั้งล่าสุดคือปีสองพันแปดถ้าพี่จำไม่ผิด อ่าคนจะกลัวคนจะกลัวว่าเอ๊ะ
อ๋อ ครับ ใช่
แล้วถ้าแล้วถ้ามันตุ้มตามขึ้นมาไม่ต้องกลัวที่นี่เนี่ยโดยธรรมชาติของประเทศที่มีภูเขาไฟที่มันยัง active อยู่
ครับ
เขาจะมี เออเขาเรียกอะไร
เซนเซอร์เหรอ
เออเครื่องตรวจจับ
ครับ
ระดับการไอ้นี่ปะทุของภูเขาไฟถ้ามันเลยขีดแดงหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เออเขาจะอพยพให้อพยพก่อนคือเตือนแล้วเตือนภัยให้อพยพแล้วห้ามนักท่องเที่ยวเข้า
ปะทุ ครับอพยพ ครับ
ช่วงเช้าเราทำอะไร เราเดินเที่ยวกันก่อนจ้าเดินเที่ยวกันก่อน คือบ้านที่เนี้ยทำให้เรารู้เลยอะว่า คนวานูอาตูเขาไม่ต้องซื้ออะไรจริงๆนะ
เลี้ยงเอาเลย
เขาไม่ต้องซื้อรอบบ้านเขาเนี่ยทั้งสวนเนี่ยเป็นผักหมดเลย
ครับ
เรารู้เพราะว่ามื้อเย็นเราต้องกินทุกมื้อเราต้องกินข้าวกับเขาไงอ๋อ ไอ้นี่มาจากต้นไอ้นี่ไอ้นี่มาจากต้นไอ้นี่ไอ้นี่เผือก
หยิบมาตรงนู้นตรงนี้
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่ข้าวเอาข้าวเอาไข่เอาเนื้อไก่มาผัดเอาอันนี้อ๋อไม่ต้องซื้ออะไรเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกทุกที่เป็นสวนหลังบ้าน
ชีวิตพอเพียงมากรู้เลยว่าชีวิตพอเพียงแล้วแบบรอบล้อมไปด้วยต้นไม้ซึ่งข้างล่างคือดินสีดำหมดเลย
ครับ ฮะ
ที่เราอยู่ที่เราอยู่คือดินสีดำหมดเลยดังนั้นเนี่ยปลูกอะไรก็งอกงามเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอเนี่ยมันระเบิดรอบระเบิดของมันจะมีใช่ไหมไอภูเขาไฟอะไรเงี้ยข้างล่างก็จะแบบเป็นดินแน่นไปด้วยดินสีดำใช่อุดมสมบูรณ์ใช่ก่อนจะไปเที่ยว
ครับ แน่นไปด้วยอุดมสมบูรณ์ปุ๋ยระดับโลก
Mount Yasur เพราะพี่เป็นรอบสี่โมงเย็นอ่าพี่ก็ไปอันนี้ก่อนไปเดินจริงๆชอบเดินไงเดินหลายกิโลมากไปตามหมู่บ้านต่างๆไปดูตรงตีนภูเขาไฟอีกด้านหนึ่งเพราะภูเขาไฟเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าจะขึ้นทางนี้แต่เราจะไปเดินรอบๆก่อนดูหมู่บ้านที่อยู่รอบๆว่าเขาอยู่กันยังไง
ครับ อืมในเมื่อมันระเบิดออกมาแล้วอะไรแบบนี้
เออ ใช่อ่ะ
นะครับอ่ะยังมีมุมสวยๆนะครับกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบเลยช่วงหน้าเดี๋ยวมากันต่อครับ